บนสวรรค์อันงดงาม เทพบุตรสุเทศหลงรักธิดามัทนาอย่างสุดหัวใจ แต่นางกลับปฏิเสธ ทำให้เทพบุตรโศกเศร้า จึงวางแผนให้มายาวิน นักเวทแห่งสวรรค์ วิทยาธรใช้เวทมนต์ให้นางมัทนาเปลี่ยนใจ
มัทนาโฉมงาม เหตุใดเจ้าจึงทรงเมินเฉยต่อความรักของข้า
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลาอย่ากินน้ำ
ฮั่นแน่ อกหักอีกแล้วเหรอ เอายังไงดีนะ จะให้ข้าร่ายเวทให้นางหลงรักเจ้าให้ดีไหม
ทำเถิด ข้าทนมิได้แล้ว
โอมมะลึกกึกกึ๋ย กุหลาบพาฝัน หวั่นไหว หัวใจหล่น โอมเพียง
เหตุใดข้ารู้สึกแปลกประหลาดเยี่ยงนี้ เดี๋ยวก่อน เจ้าใช้เวทใส่ข้าหรือ เจ้าทำเช่นนี้ได้อย่างไร
เพราะข้ารักเจ้า แต่เจ้ากลับไม่รักตอบ
ความรักต้องเกิดจากใจ หาใช่เวทมนตร์ไม่
ถ้าเจ้าไม่รักข้า เช่นนั้น ข้าขอสาปเจ้าให้ไปจุติเป็นดอกกุหลาบ แม้นจะงดงามเลิศล้ำ กลิ่นหอมล้ำเกินดอกใดในสวรรค์ แต่จะไม่มีวันเป็นมนุษย์ได้ตลอดไป เจ้าจะกลายร่างเป็นคนได้ เพียงคืนวันเพ็ญของทุกเดือนเท่านั้น และเจ้าจะพ้นคำสาปนี้ได้ ก็ต่อเมื่อมีความรักแท้ หากความรักนั้นนำพาความทุกข์ใจมาให้ เจ้าก็ค่อยมาอ้อนวอนต่อข้าก็แล้วกัน
ณ ป่าแห่งหนึ่ง ฤๅษีกาลทสินพบนางมัทนาในร่างดอกกุหลาบ เขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดา
แปลกแท้ ดอกไม้นี้ส่งเสียงร่ำไห้
ท่านฤๅษี ข้าคือเทพธิดาผู้ถูกสาป ขอได้โปรดเมตตา
ลูกเอ๋ย อย่าได้กังวลเลย ข้าจักดูแลเจ้าให้ดีที่สุด
ในคืนวันเพ็ญเดือนนั้น ท้าวชัยเสนทรงออกล่าป่าเพียงลำพัง หลังจากเสร็จภารกิจศึกสงคราม พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยและต้องการพักผ่อน ณ อาสมฤๅษีในป่าหิมวันต์ ขณะที่เสด็จผ่านสวนดอกไม้ ท้าวชัยเสนทรงสะดุดตากับกุหลาบดอกหนึ่งที่งดงามผิดธรรมดา กลิ่นหอมเย้ายวนดังมีมนต์สะกด ท้าวชัยเสนจึงเข้าใกล้และพลันเห็นว่าดอกกุหลาบนั้นกลับกลายเป็นหญิงสาวงามผู้หนึ่งเหม่อลอยอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิม
เจ้าเป็นใคร มาที่นี่ได้อย่างไร
ข้าถูกสาปให้เป็นกุหลาบ ต้องอยู่ในร่างนี้ในคืนวันเพ็ญ
แม้เจ้าจะเป็นเช่นนั้น ข้าขอเป็นผู้ดูแลเจ้าไม่ห่าง
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไป เปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจ แค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ
พระองค์ทรงกรุณา ข้าจะขออยู่เคียงข้างพระองค์ ตราบใดที่ยังเป็นมนุษย์
ฝ่าบาทเสด็จมาแต่ไกล มีเรื่องใดให้กระหม่อมรับใช้หรือไม่
กระหม่อมมุ่งมาขอนางมัทนา ด้วยทรงเห็นว่านางสมควรได้รับความสุขยิ่งกว่านี้ในโลกมนุษย์
ท้าวชัยเสน ข้าขอเตือนไว้ว่า นางมัทนายังคงอยู่ใต้คำสาป หากรักครั้งนี้มิใช่รักแท้ นางคงจะต้องเป็นกุหลาบตลอดไป แต่เอาเถิด หากเจ้าทั้งสองมั่นใจในรักครั้งนี้ ข้าก็จะไม่ขัด
กระหม่อมยินดีรับภาระนั้น ขอทรงวางพระทัย ข้าจะปกป้องนางให้ดีที่สุด
หากพระองค์ทรงแน่วแน่ กระหม่อมยินยอมมอบนางให้
ข้าไม่แน่ใจนัก ว่าชีวิตบนโลกนี้จะเป็นเช่นไร
ข้าจะไม่ปล่อยมือจากเจ้า แม้ลมหนาวจะพัดผ่านเพียงใด เราเสด็จเข้าวังกันเถอะ น้องมัทนา สุภางค์ เจ้านำเราทั้งสองเข้าวัง
ณ ราชวังแห่งนางจัณฑี มเหสีผู้ทรงอำนาจและใจกล้า ทรงความงามเย้ายวน แต่เต็มไปด้วยความหึงหวง ระแวง และมุ่งหมายปกป้องสถานะของตนเองอย่างเด็ดขาด
มัทนา กล้าแย่งเสด็จพี่ของข้าไปได้เยี่ยงไร ต้องหาทางใส่ร้ายนางให้จงได้
ความฮักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิฮักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันฮัก
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันมีเรื่องต้องกราบทูล หม่อมฉันจับได้ว่านางมัทนาแอบไปพบแม่ทัพสุพางในยามวิกาล แถมยังส่งยิ้มพริ้มพราว ชายตามองกันด้วยสายตาอันมีเลสไน
ว่าอย่างไรนะ นี่พวกเจ้า ข้าไม่อยากเชื่อเลย
พระราชา กระหม่อมขอถวายสัตย์ กระหม่อมมิได้คิดสิ่งใดเกินเลยแม้แต่น้อย
ข้าไม่มีใจให้สุภางค์เลย ข้ารักแต่พระองค์เพียงผู้เดียว
พอเถิด ข้าฟังไม่ขึ้น หากแม้นเจ้าไม่ผิด ก็ต้องพิสูจน์ที่ปลายดาบเท่านั้น ข้าขอสั่งประหารพวกเจ้า ข้าไม่ต้องการฟังอะไรอีก จงนำตัวไปเดี๋ยวนี้
ถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้ฉันจะ ไม่รักเธอ ที่ย้อนเวลากลับไปจะเดินผ่านเธอไปเฉยๆตอนนั้นที่เธอยิ้มมา ฉันควรลบสายตา มันคงจะดีกว่านี้ถ้าไม่รู้จักกันฉันควรเดินหนีไปในวันนั้น ไม่น่าไปรักเธอเลย
ทหารรู้สึกสงสารแม่ทัพสุพางและนางมัทนา จึงไม่กล้าทำร้ายทั้งสอง และได้ปล่อยตัวไป หลังจากเหตุการณ์ปั่นป่วนในวังผ่านไปไม่นาน ท้าวชัยเสนก็ได้ทรงรับฟังความจริงอันแสนขมขื่นจากผู้ใกล้ชิด และทหารผู้ซื่อสัตย์ ท้าวชัยเสนเสียใจมาก จึงได้สั่งการให้ออกตามหาแม่ทัพสุพางกลับมารับใช้ดังเดิม และออกตามหานางมัทนา
เพราะความรักเธอไม่ต้องเสียใจ ฉันจึงเลือกที่จะไม่รักใคร เพราะทุกครั้งที่ทุ่มเทให้ไป มันกลับได้แค่ความผิดหวัง
ข้าไม่เหลือใครแล้ว ความรักไม่มีอยู่จริง รักแท้ไม่มีอยู่จริง
อย่างไรล่ะ เจ้าต้องการให้ข้าช่วยแล้วใช่หรือไม่ หากเจ้ายอมรักข้า ข้าจะช่วยเจ้าอีกครั้ง
ข้าไม่อาจรักท่านได้
ไม่รู้ว่าทำไม ฉันไม่เคยเข้าใจ ว่าเขาคนนั้นเป็นใครทำไมไม่อยู่แทนที่ฉัน เธอทำให้ฝันฉันสลาย
เช่นนั้นเจ้าจงกลายเป็นดอกกุหลาบไปตลอดกาลเถิด
ฤาษีเห็นเหตุการณ์ทุกสิ่ง ได้แต่สงสารนางมัทนา แต่ก็ทำอะไรกับโชคชะตาครั้งนี้ไม่ได้
มัทนา เจ้าอยู่ที่ใดกัน ข้าเพิ่งรู้ความจริงว่าเจ้าถูกใส่ร้าย
พระองค์เสด็จมาช้าไปแล้วพะยะค่ะ มัทนากลับเป็นดอกไม้ดังเดิม และจะเป็นเช่นนี้ตลอดกาล
ไม่นะ ไม่ โถมัทนา หากแม้นเจ้ามิอาจกลับคืนมา ข้าจักทรงดูแลดอกไม้นี้ตลอดชีวิตของข้า เพื่อให้รักของเรายังคงอยู่ตราบนิรันดร์
แม้ว่ามันจะเหมือนเต้าใด หัวใจอ้ายจะมีแต่น้องสัญญา ใจดวงนี้บ่ยอมให้ไผเข้ามา ปรารถนาน้องเพียงผู้เดียว